อุ๊ย ด่านนี้ยังไม่เคยมาถึงเลยอะจะเสี่ยงไปดีไหมนะ เอ๊ะ แล้วคำว่าเสี่ยงกล้าได้กล้าเสียในภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร ติดตามได้ในคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ไปต่อเลย ลุย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะ ผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ทำให้สัตว์ต่างๆตามแหล่งท่องเที่ยวขาดแคลนอาหารอย่างหนักนะคะ จนพวกมันต้องลุกขึ้นมาบุกบ้านเรือนเพื่อความอยู่รอดค่ะ ตามรายงานของ เอ พี ที่ระบุว่า ชาวอินโดนีเซียในเมืองซังเกในเกาะบาหลีต่างปวดหัวหนัก หลังฝูงลิงแสมที่อาศัยอยู่ที่ป่าลิงซังเก ซึ่งปราศจากนักท่องเที่ยวในช่วงการระบาดของโควิดต่างเดินทางออกจากแหล่งที่พักอาศัยของพวกมัน เพื่อไล่ล่าหาอาหารตามบ้านเรือนใกล้เคียงด้วยความหิวโหยค่ะ คำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ขอเสนอคำว่า venture จากเนื้อหาในข่าวนี้ที่ว่า Villagers in Sangeh said the gray long-tailed macaques have been venturing out from a sanctuary about five hundred meters away to hang out on their roofs and await the right time to swoop down and snatch a snack. หมายความว่าชาวบ้านที่หมู่บ้านในซังเกบอกว่าเหล่าลิงแสมสีเทาหางยาวได้เสี่ยงชีวิตออกมาจากที่พักพิงของพวกมัน ซึ่งห่างไปราว ห้าร้อย เมตรจากหมู่บ้าน เพื่อมารวมกันอยู่บนหลังคา และเฝ้ารอเวลาอันเหมาะเจาะที่จะโฉบลงไปฉกฉวยขนมจากชาวบ้านค่ะ คำว่า venture ในข่าวนี้เป็นคำกริยาที่เติม ing นะคะ ซึ่งแปลว่าออกไปเผชิญกับบางสิ่งบางอย่างที่มีความเสี่ยง หรือลองเสี่ยงออกไปนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูอีกตัวอย่างการใช้คำว่า venture ที่เป็นกริยาแปลว่าลองเสี่ยงออกไปกันค่ะ ตัวอย่างเช่น The F fifteen pilot ventures the enemy sky, hoping to come back alive. หมายความว่านักบินเครื่องบินรบ เอฟ สิบห้า เสี่ยงออกไปยังน่านฟ้าของศัตรู และหวังที่จะรอดปลอดภัยกลับมาค่ะ ส่วนคำว่า venture ที่เป็นคำนามนั้นแปลว่าภารกิจ กิจการหรือธุรกิจ ซึ่งบางครั้งสื่อถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นด้วยค่ะ ไปดูการใช้คำว่า venture ที่หมายถึงธุรกิจในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Janice set up a new food venture to serve growing interest in plant-based proteins. หมายความว่า เจนิสตั้งธุรกิจอาหารขึ้นมา รองรับความต้องการเมนูโปรตีนพืชที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ส่วนคำที่เราได้ยินได้เห็นกันบ่อยๆนะคะ คือคำว่า joint venture หมายถึงธุรกิจร่วมทุนนั่นเองค่ะ ไปดูการใช้คำนี้ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Honey, are you sure the joint venture with Samuel is a good idea given his history with fraud? หมายความว่าที่รัก คุณแน่ใจนะว่าคิดดีแล้วที่จะทำธุรกิจร่วมทุนกับแซมูเอล เมื่อเห็นประวัติการโกงเงินของเขาน่ะ คำว่า venture ถ้าเป็นคำคุณศัพท์จะใช้ได้ว่า venturesome ซึ่งแปลได้ว่ากล้าเสี่ยง หรือกล้าได้กล้าเสียนะคะ ไปดูการใช้คำว่า venturesome ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Brad is quite venturesome in his plan to revamp the district's education system with online learning. หมายความว่า Brad เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียในแผนรื้อระบบการศึกษาที่เขตของเขา ด้วยแนวทางเรียนออนไลน์ค่ะ ส่งท้ายคำในข่าววันนี้ค่ะ ด้วยคำคมจากสำนวนที่ว่า Nothing ventured, nothing gained หมายความว่าไม่กล้าเสี่ยงก็ไม่ได้อะไรกลับมาค่ะ เอาละค่ะ หมดเวลาสำหรับคำในข่าวสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเรา ช่วยไปกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วกลับมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกับคำในข่าวได้ในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you later. สวัสดีค่ะ